โอเคครับท่านผู้ชมก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ในเวลา เอ่อยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับผม จะห้าทุ่มเอ่อจะ เข้าไปครับลิ้นพัน จะห้าทุ่มแล้วนะครับ โอเคก็วันนี้จะมาสอนนะครับการตั้งค่า rec อ่า หลายคนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า นัก cast เกมในมือถือเขาใช้ แอปอะไร cast เกมกัน แล้วก็ใช้ตั้งค่ายังไงให้มันลื่น แล้วก็ให้มัน ภาพมันสวยครับผมให้ภาพมันคมชัดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับ คุณต้องไปโหลดเอ่อ แอปครับผมมันมีแอปอยู่หลายแอปนะครับ แต่ผมจะขอใช้เป็นสองแอปนะครับ เป็น scr pro นะครับ กับแอป rec pro นะครับ อ่าครับผมเมื่อคุณโหลด แอปไหนก็ได้ครับ คุณอยากเลือก แต่ scr pro นี่มันจะเป็นแบบ แบบ เอ่อกดเข้าไปแล้วมันจะอัดอัดเลยนะครับ มันจะขึ้นแท็บแล้วก็มีตัวให้อัดเลยนะครับ ส่วน rec มันจะกดอัดแล้วมันจะนับถอยหลังครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าตัว rec ก่อนเลยเพราะผมกำลังใช้ rec นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ โอเคครับผมก็ อ่าอย่างแรกมัน มันจะให้คุณมาแบบนี้นะครับ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ กับ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ คุณก็สลับกันนะครับ เอาพันแปดร้อยเอาพันสองแปดศูนย์มาใส่ข้างหน้า แล้วก็เจ็ดสองศูนย์ใส่ข้างหลังนะครับ ก็ อืม bitrate นะครับ ก็ เออใส่เป็น ผมจะใส่เป็นหนึ่งร้อยเลยครับ ก็เพราะเครื่องผม ก็แรงพอนะครับ ก็ bitrate นี้ก็เป็นเฉพาะเครื่องครับ เครื่องใครที่ปานกลางก็ใช้เป็นสี่สิบห้าก็ได้ครับ เครื่องใครที่ยังเออกระตุกกระตุกหน่อยก็ใช้เป็นสิบก็ได้ครับ หรือเครื่องใครดีกว่านั้นก็ ใช้เป็นแปดสิบนะครับ แต่ถ้าจะให้โอเคแบบดีสุดๆเลยนะครับ ใช้เป็นหนึ่งร้อยจะดีกว่านะครับ มันจะชัดกว่านะครับ แล้วก็เสียงชัดด้วย โอเค ส่วน อะไร duration เวลานะครับ อะไรอ่านไม่ออก ก็คุณจิ้มเข้าไปนะครับ มันจะ เออ ให้ใส่เวลา คุณจะใส่เป็นหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ไม่ได้ครับ แบบ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ มันจะกดโอเค มัน มันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยไม่ได้อะแบบ มันจะ cast ไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่เป็นหก หกนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ โอเค อย่างนี้มันจะได้นะครับ แต่ถ้าคุณใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้สองชั่วโมงก็ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ สองชั่วโมงมันไม่ได้ อ้าว ผมก็ลืม ครับ หรือจะใส่เป็นสามสิบนาทีครับผม ก็ใส่เป็นเท่าไหร่ก็ แล้วแต่เลย โอเคฮะ ส่วนนี้ก็คือ เอ่อ วิดีโอป่ะวะ ไมค์ผมอัตโนมัติ อ่า คุณต้องเปิดไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา cast เกมหรือเรา spoil อะไรไป spoil หนังนะครับ เออ ไม่ใช่อะไรสัตว์ ขอลบก่อน โอเคครับผมก็ เผื่อคุณอัดไปแล้วเผื่อลืมลืมเปิดไอ้ตัวเนี้ยครับ แม่งก็จะไม่มีเสียงครับผมก็จะชิบหายวายวาดไปนะครับ ก็ต้องเปิดมันไว้ครับผม ส่วนชื่อเอาเป็นอะไรก็ได้ อ่า เดี๋ยวฟักก็ได้นะครับ เดี๋ยวฟักยังได้เลยนะครับ ยังไงก็ได้ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ อ่า อะไรก็ได้อะ โอโลก็ได้ อ่า อะไรก็ได้ ผมตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ อ่า easy นะครับ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่พอดีนะครับ เนี่ยอัดอยู่พอดี ก็มาตรงนี้นะครับ ในเรื่อง setting นะครับ นี่สำคัญเลยครับ ไอตัวนี้ก็คือ เออ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ส่วนตัวอะไร อะไรรูทๆเนี่ย ก็กด on ไปนะครับ ส่วนอะไร countdown เวลานับถอยหลังนะครับ ที่เราจะ cast นะครับ ไม่ใช่ไม่แบบ เออ แบบนี้ อ่า แบบ off off ไว้แล้วไปกด เออ cast เลย มันก็จะ cast เลยครับ มันจะไม่ได้ทันตั้งตัว ก็ตั้งไว้ สิบวิก็ได้ครับ ห้าวิก็ได้ ส่วน show touch ก็จะเป็นโชว์นิ้วมือนะครับ โอเค ผมไม่ได้เปิดโชว์นะครับ โชว์นิ้วมือนะครับ อ่า ก็ปิดไป จะเปิดก็ได้นะครับ จะปิดก็ได้ โอเค ส่วนอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ recording นะครับ เป็น เอ่อ ยังไงอะไม่รู้ครับผม อ๋อ รู้แต่ว่าสามอันนี้ให้เปิดไว้เนาะ recording น่าจะเป็นไอตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ใช่ด้วย เป็นไอตัวเตือนว่าเรากำลัง cast อยู่นะครับ ก็สามตัวนี้เปิดไว้ มันจะเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็มาที่เช็คนะครับ เช็คก็คืออะไรกด ถ้าคุณกด recording มันก็จะ stop ให้นะครับ ก็ปิดมันไปแล้ว ส่วน screen off ก็เวลาหน้าจอดับครับผม เออ มันจะเลิก มันจะหยุดทำงานทันที เอยหยุดแบบ หยุดอัดหน้าจอทันทีนะครับ เวลาหน้าจอดับ ก็ผมตั้งไว้นะครับ ก็ใครจะตั้งก็ตั้งนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ โอเค ก็ สามารถกดบวกได้นะครับ กดบวกแล้วก็ใส่ชื่อได้ โอเค เรามาดูเรื่องของ scr pro กันเลยครับผม <coughs> scr pro ครับผม อ่า พอมันขึ้นมาจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นแถบตรงนี้ กดค้างไว้มันจะเลื่อนได้ครับผม ก็วิธีตั้งค่า ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นรูปเฟือง อ่า พอเข้ามานะครับ สองอันนี้มันจะปิดไว้นะครับ เนี่ย มันจะปิดแบบนี้ไว้ คุณก็ไปเปิดมันซะนะครับ แล้วมันจะได้แบบนี้มา แล้วมันจะ เอ่อ อะไร N N chart shader ครับผม N encoder ครับ ก็ตอนแรกมันจะตั้งไว้แบบนี้นะครับ H อ่า สองหกสี่ ครับ คุณก็เปลี่ยนเป็นซอฟต์แวร์ อ่า P A M M P E G แล้วก็ C ครับ เนี่ย ภาพมันจะดีขึ้นนะครับ ส่วน เอ่อ resolution หรือเปล่า เป็นคุณภาพของคุณนะครับ ผมตั้งเป็น หกร้อย นะครับ ถ้าเครื่องใครดีกว่านั้นก็ตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ หกร้อย กว่าครับ โอเค หกร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ โอเคครับ ส่วนในเรื่อง balance ก็คือเหมือนกับ ไอ ซี นะครับ เป็นแบบเครื่องใครดีก็ตั้ง ผมตั้งสูงสุดเลย แล้วก็ frame rate ก็คือคุณภาพ เออ ไม่ใช่เป็นความเร็วครับ ตั้ง ไม่ใช่ความเร็วดิ เหมือนแบบคุณภาพเช่นกันเนี่ย แบบทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นนะครับ ผมตั้งเป็น ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเครื่องใครสเปคแน่นอนก็ต้องเป็น สิบห้า ก็พอครับผม เพื่อจะเร็วได้เร็วยิ่งขึ้น โอเค ส่วนนี่ผมไม่รู้นะครับ ผมตั้งไปอย่างนั้นแหละ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือตั้งเป็นไมโครโฟนนะครับ มันเพื่อจะได้ให้เสียงมันพูดได้นะครับ <coughs> ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันคือเสียงครับผม เสียงของไมโครโฟนที่เราพูดจะได้ชัดแจ๋วขึ้นครับผม ก็จิ้มเป็นสูงสุดเลยครับผม โอเค อันนี้ไม่รู้ครับผม แล้วก็ แฟก เอ่อ เฟก เฟก เฟกแคม เป็นใบหน้าครับผมเนี่ย เป็นกล้องนะครับเนี่ย กล้องแบบนี้เลย ครับ ก็อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อ๋อ สีกล้องความชัดของกล้องนะครับ โอเค ตกลงไปแล้วก็ปิดมันไป ส่วนนี้ไอคอนก็คือแบบนี้นะครับ น่าจะแบบนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้นะครับ ไอคอนคืออะไรวะ กูไม่รู้ ส่วนนี้ก็คือโชว์ทัชนะครับ อ่า เมื่อปิดใจก็จะไม่มี เปิดก็จะมีนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ส่วนนี้คือ stop on screen form นะครับ off นะครับ screen off ขออภัยครับ ก็เหมือนกันกับ ไอ ซี นะครับ แบบเวลาเรา cast เกม เวลาเราจะหยุดหรือ stop มันนะครับ แล้วก็กดปิดเครื่องไว้นะครับ กดปิดเครื่องครั้งเดียวนะครับ มันก็จะดับไปแล้วก็ stop ให้เรานะครับ ผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็เอ่อ color fix อะไรเนี่ย inverted color fix ก็คือสีเรา มันจะเปลี่ยน toggle
คิว
ครับ
คิวนอนนี่ใช่ไหม น้องจะนอนแล้วเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
toggle toggle คืออะไร ก็ปิดไว้นะ ปิดไว้ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ไอ ซี เอส ซี อาร์ ก็มีประมาณนี้ ก็ใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออลืม ใครที่อยากจะปรึกษาอะไรก็ลิงก์ Facebook ข้างล่างเลยนะครับ ก็มาปรึกษากันได้นะครับ โอเค ก็สวัสดีครับ